วันนี้เราจะมาจัดตัวกันในแผน XI แล้วกันพรีเมียร์ลีกปีล่าสุดแล้วกัน 22 23 ตอนนี้มันก็ใกล้จะจบพรีเมียร์ลีกแล้ว ซึ่งนักเตะแต่ละคนก็ทำผลงานกันได้ดีกันเลยทีเดียว
อืม
ยกเว้นทีมหนึ่ง ที่ผมใส่อยู่เนี่ย สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Gainfootballclub นะครับ อยู่ในช่วง episode ที่ 2 นะครับ แต่วันนี้เรามีแขกเชิญหน้าใหม่มา
อืม อืม
สำหรับคุณ
ซีครับผม
โอเค โดยนี้เรามาคุยกันในหัวข้อของ Best Team XI
อืม
ของ Premier League 2022-2023 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแผนการเล่นของเราทั้งคู่เนี่ย จะมีนักเตะใครบ้างในฤดูกาลนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้แล้วก่อนเป็นแบรนด์
อันนี้
ใช่
ชื่อ Savage VK นะครับ
ใช่ อันนี้เป็นเสื้อเกี่ยวกับแนวไหน
ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนว streetwear นะ ก็ใครที่ชอบเสื้อผ้า oversize อย่างเงี้ย นี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ
<laughs>
สองตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย
โอเค
โอเคก็ไปลองดูกันได้นะครับ
สั่งซื้อทางไหนบ้างครับ
ใน IG Facebook ก็ตามนี้นะฮะ savage.vkk นะครับ
โอเค มาเริ่มจากที่แผนการเล่นก่อนเลยแล้วกัน
อืม
คุณก่อนเลยดีกว่า
ก็ต้องเป็นแผนยอดนิยมนะ
4-3ไหม
4-3
โอเค 4-3นะ วันนี้เราจะมาจัด 4-3กันแล้วกัน เริ่มจากกองหน้าหรือผู้รักษาประตูดี
เอาพวกสามตัวแล้วกัน
อ่ะ ของคุณก่อนเลย
เออ จริงๆที่โดดเด่นก็มีนิกโป๊ปนะแต่ว่า
อืม
ในใจผมเนี่ยต้องเป็นอลิสันแน่นอน
แฟนลิเวอร์พูลปะเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ส่วนตัวนะ แต่ว่าผมเลือกอลิสันนะ
<laughs>
เออ ส่วนเหตุผลผมก็ คือลิเวอร์พูลปีนี้แย่นะ ผลงานแย่แต่ว่าอลิสันเนี่ยคือคอยช่วยทีมไว้ตลอด ผลงานส่วนตัวผมว่าโอเคผมก็เลือกอลิสันแล้วกัน
โอเค ผมคิดว่าเป็นนิกโป๊ปแล้วกัน
อืม
เพราะว่าปีนี้เก็บไปถึง 12 clean sheet ด้วยแล้วก็พานิวคาสเซิลขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเต็มตัว
อืม อืม
อ่ะ มาในแผนเซนเตอร์ก่อนดีกว่า เอาแบ็คหรือเซนเตอร์ก่อน
เซนเตอร์เลยก็ได้สองตัว
อ่ะ ของคุณก่อน
เออก็ชั่วโมงนี้ต้องเป็น เซนเตอร์ของแมนยูละ
อ่า พอจะนึกออกชื่อหนึ่ง
ใครครับ แม็กไกว ไม่ใช่นะ
<laughs> ทีมชาติอังกฤษล่าสุดก็ติดนะ
อ่ะ ติดนะเออแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่แม็กไกวนะผมว่าเป็นมาร์ติเนส
โอเค อืม ดูดันดีนะตัวนี้
ดูดันมาร์ติเนส ต้อง
ใจเขาถึงนะ
มีเขาละ เผลอๆติดทีมยอดเยี่ยมนะของพรีเมียร์นะ
สำหรับผมขอเลือกเป็นเตียโกซิลวาแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเซนเตอร์ตัวแรกที่ผมเลือกขอเป็นในฐานะแบบผู้นำก่อน แล้วก็แบบรู้สึกว่าอายุเขาค่อนข้างจะเยอะแล้ว แต่ว่า ฟอร์มการเล่นน่ะไม่ค่อยมีผลกับเรื่องอายุสำหรับเขาเท่าไหร่
โอเค
โอเคมา
ส่วนอีกคนหนึ่ง
คุณคิดว่าใคร
อีกคนหนึ่ง ผมเลือกกาเบรียลแล้วกันนะกาเบรียล
กาเบรียล มาร์ติเนลลี่
ไม่ใช่กาเบรียลอะไรไม่รู้ว่าของอาร์เซนอล
โอเค
เซนเตอร์ คนนี้นี่ก็แข็งแกร่งนะ
ตัวนี้
ฟอร์มยอดเยี่ยมแล้วก็มีขึ้นมาทำประตูได้ด้วยยิงรู้สึกจะยิงไปสามลูกนะตอนนี้
อืม
ครับ
โอเคอีกคนหนึ่งผมขอ จริงๆมันมีก็มีอีกหลายคนที่ผมคิดว่าทำผลงานได้ดีกว่าคนนี้แต่ผมขอจิ้มมาที่คนนี้แล้วกัน
อืม ใครใคร ใคร
ฟานไดค์
ฟานไดค์
ใช่แม้ว่าปีนี้ฟอร์มโดยรวมของลิเวอร์พูลแล้วก็ฟอร์มโดยรวมส่วนตัวของฟานไดค์ก็จะไม่ดี
อืม
อาจจะไม่ดีเท่าไหร่อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงสุดที่เคยเป็น
อืม
แต่ว่าผมยังเชื่อว่า ทีม XI อ่ะผมว่ามีเขาแล้วมันอุ่นใจ ผมไม่อยาก ผมรู้สึกอุ่นใจแล้วกันที่มีฟานไดค์นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันผมขอเลือกเข้ามายืนคู่กับติโอโกซิลวาน่าจะคู่นี้น่าจะลงล็อกกัน
อ่า ส่วนตัวโอเค อืม
โอเคมาที่แบ็คทั้งสองข้าง
แบ็กไหมแบ็กนะ
ใช่
แบ็กซ้ายเหรอ
แบ็คซ้ายก่อนเลย
แบ็กซ้ายผมต้อง ให้ชินเชนโก้
ชินเชนโก
ชินเชนโก้ของอาร์เซนอล
อืมเพราะอะไร
คือเขาย้ายมาจากแมนซิตี้นะก็คือเขาประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยก็ ผมคิดว่าหลายคนก็คิดว่าเขาคงไม่ประสบความสำเร็จนะที่นี่แต่ปรากฏว่าฟอร์มดีมาก
เออใช่ช่วงนี้
ฟอร์มดีมากแล้วก็เป็นตัวหลักเลยอ่ะเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลเลยอะก็ต้องเป็นคนนี้แหละซินเชนโก้แบ็คซ้าย
ลูกศิษย์เก่าอาร์เตต้าด้วย
ใช่
เคยอยู่ด้วยกันมาที่แมนซิตี้
ใช่ ใช่ต้องเป็นคนนี้แหละซินเชนโก้
ย้ายมาด้วยกัน โอเคส่วนแบ็กซ้ายของผมก็
ของคุณว่าไง
คิดจริงๆคิดเหมือนกันนะเพราะว่าปีนี้ ดูจะไม่ค่อยมีใครโดดเด่นเท่าเขา
อืม
คิดว่าแบ็กซ้ายเลือกเหมือนกัน คิดว่าเป็นซินเชนโก โอเค
ครับ
มาที่แบ็กขวากันบ้างของคุณอ่ะ
แบ็คขวา ของนิวคาสเซิลเลยทริปเปีย
อืมฟอร์มดีมาก
คนนี้โดดเด่นยิงฟรีคิกก็ได้ลูกนิ่งได้หมดเปิดบอลสวยเปิดบอลแม่นนะครับทริปเปีย
ตัวแบกเลย
ผมครับ
โอเคมาในส่วนของผมเป็น วอลเกอร์แล้วกัน ที่เหตุผลที่เลือกเป็นวอลเกอร์ผมรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่คงเส้นคงวาเหมือนเดิม มีในเรื่องของ speed ต้นที่ดีอาจจะรับมือใน
อืม อืม
ส่วนของปีกหรือกองหน้าที่ไวๆผมเลยเลือกแบบวอลเกอร์ดีกว่าเพราะมีความไวด้วยใช่แล้วก็มีความแข็งแกร่ง
อืม
โอเคเดี๋ยวมาดูในแผนกองกลางของเรากันบ้างดีกว่าว่ามีใครบ้าง กองกลาง3ตัวในระบบ4-3-3ของคุณคิดว่า เป็นใครเอาตัวรับก่อนดีกว่า
ตัวรับเหรอ
ใช่ CDM
ตัวรับก็ต้องเป็น คาเซมิโร่
ของแมนยูใช่ไหมเพิ่งย้ายมา
ย้ายมายกระดับกองกลางเลยของแมนยูนะครับ
ฟอร์มดีมากตอนแรกนึกว่ามารับเงินสบายชิวๆแบกเลยอะ
อืม ใช่ปรากฏแล้วเล่นดีนะ สุดยอด
พาแมนยูลุ้นแชมป์หลายแชมป์เลยปีนี้
ครับของคุณเป็นใคร
ของผมเป็นจริงๆอะผมคิดเหมือนคุณนะ เป็นคาเซเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ขอเอียงใจไปที่โรดี้แล้วกัน
อืม
โรดี้ถ้าพูดถึงในตำแหน่งการเล่นน่ะเขาจะเป็นคนที่เป็นตัวโฮบอล
อืม
อาจจะไม่ได้โดดเด่นอาจจะเป็นถ้าคนไทยก็เรียกว่าเป็นปิดตัวปิดทองหลังพระ เป็นตัวที่ทำให้แผงกองกลางของแมนเชสเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะสมดุลใช่แล้วก็ฟอร์มการเล่นของเขาก็โอเคใช่ดูเป็นคนที่คงเส้นคงวาดีผมเลยเลือกเอามาใส่ในทีมผม
อืม โอเคครับ
มา ต่อไปมาอีกคนนึงเป็นตัว ลุกกึ่งลุกหน่อยดีกว่า
ก็ ต้องให้เดอะบอยนะ ยังไงก็ต้องให้เดอะบอยมา คือฟอร์มเดอะบอยนี่มันคงเส้นคงวามากหลายปีแล้ว
ใช่แต่ปีนี้โดน
แล้วก็
drop บ่อยนะโดนเป๊ปช่วงหลังๆนี้เป๊ป drop
มีบ้างก็มีบ้างนะ
ค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าการแข่งขันสูงเนาะทีมแมนซิตี้
ใช่ครับ ผมก็งงเหมือนกันนะระดับเดอะบอยยังถูกเป๊ป drop โห เขี้ยวจริงๆทีมนี้
อ่ะคุณเห็นด้วยไหม
สำหรับเดอะบอยเนี่ยของผมไม่มีอยู่ในสามกองกลางผมเพราะว่าปีนี้ฟอร์มช่วงหลังๆ
อ้าวคุณเอาใคร
รู้สึกว่าจะโดน drop บ่อยผมเลยเลือกเป็นบรูโน่
บรูโน่
ใช่บรูโน่
เพราะว่า
ตัวแบกเลยของแมนยูอะ ถึงแม้ว่าเขาจะหัวร้อนไปหน่อยชอบบ่น
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าเอาเป็นเรื่องแบบ
อืม
คุณภาพ ของเขาผมรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่คุณภาพคับแก้วอยู่บรูโน่ได้ทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็เป็นตัวที่แมนยูขาดไม่ได้เลยช่วงนี้
อืม
ใช่ มาที่ตัวสุดท้ายกันดีกว่าในแผนกองกลางของเรา คุณเลือก
ก็ตัวสุดท้ายผมให้โอเดกาดแล้วกัน
อืม
โอเดกาดของอาร์เซนอลนะเป็นกัปตันทีมด้วย ก็กับทีมกระดำทีมแต่ว่าอายุยังเด็กเลยอ่ะแต่ว่าคือทั้งยิงทั้งจ่ายนะคนนี้ ยิงไป10
ปีนี้
ลูกแล้ว assist ก็เยอะนะ assist ไม่แน่ใจหกแปดลูกประมาณ7-8 ลูกนะ
ใช่ผมรู้สึกว่า
อืม ผลงานเด่นนะ
เป็นกัปตันด้วย
ใช่
เพิ่งอาร์เตต้าเพิ่งน่าจะเพิ่งแต่งตั้งเป็นกัปตันปีนี้มั้ง
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าอาร์เตต้าน่าจะมองเห็นอะไรโอเดกาสักอย่างหนึ่งแต่งตั้ง
อนาคตอ่ะคนเนี้ย
ใช่อย่างอายุเท่าไหร่อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม 20 ต้นๆนะอืม
ฟอร์มดีมากปีนี้ส่วนของผมก็เลือกเป็นโอเดกาเหมือนกัน ผมคิดว่ามันคงเป็นใครถ้าไม่เลือกก็คงแบบ
โอเค เฮนเดอร์สันไหม
โอ้โห
เฮนเดอร์สันไหม
ฟอร์มนี่หลุดโลกเลยเฮนโดเนี่ยถ้าของลิเวอร์พูลตอนนี้กองกลางนี่ผมไม่เลือกใครเลย
เอเลียต
ผมรู้สึกว่า
เออ
ห่วยรอเลือกปีหน้าแล้วกันจูด หวังว่าจะมานะถ้าทีมได้ไปแชมเปี้ยนลีก
เออ
<laughs> โอเคคิดเห็นตรงกันนะสำหรับตำแหน่งนี้ เลือกเป็นโอเดกาแล้วกัน
โอเค
แล้วก็มาสามตัวรุกเราสุดท้ายละ
อืม ก็ ต้องเป็นคนนี้
ท่านี้
อันนี้
ใคร
แรดฟอร์ดไง
ฟอร์มดีมาก
แรดฟอร์ดฟอร์มดีมากยิงไม่หยุดนะ
หลังปีใหม่นี่คือติด top 5ลีกใหญ่ในยุโรปนี่เขายิงเยอะสุดแล้วมั้ง
อืม
ในช่วงหลังปีใหม่
นี่พูดเหมือนผมเป็นแฟนแมนยูเลยนะ แต่ไม่ใช่นะแต่ต้องเลือกนาทีต้องเลือกเขานะแรดฟอร์ดนะ
<laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เลือกเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้
ยิงกระจายยิง10กว่าลูกนะ ครับของคุณเป็นปีกซ้ายเป็นไง
ถ้าฝั่งซ้ายถ้าไม่เลือก
ก็เหมือนกันเนาะ
ก็น่าเกลียดอะเหมือนกันแล้วกันแรดฟอร์ดนะครับส่วนปีกซ้ายผมเลือกเป็นแรดฟอร์ดดีกว่า
เหมือนกัน
มาปีกขวาก่อน
ปีกขวา
ปีกขวา
จริงๆอยากเลือกซาร่านะแต่ว่า
เลือกเป็นบางนัดได้ก็ได้นะซาร่า
หวังพึ่งไม่ได้
<laughs> ถ้าเลือกทั้งฤดูกาลนี้
หวังพึ่งไม่ได้คนนี้เอาเป็นซาก้า
ไม่ไหว ซาก้า
ชื่อคล้ายๆกันซาก้าของอาร์เซนอล
ของอาร์เซนอล
คนนี้ก็จีจาร์ดเหมือนกัน
ฟอร์มดีมาก
ยิงไป 10ลูกแล้ว assist ได้ด้วยทั้งยิงทั้งจ่ายเหมือนกัน
ตัวแบกของอาร์เซนอลเลยคนนี้
ครับ
ส่วนฝั่งซ้ายผมขอฉีกออกมาหน่อยแล้วกันเอาเป็น มิโตมะ
มิโตมา
ใช่ผมจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยได้ติดตามฟอร์มมิโตมะเท่าไหร่แต่ว่ามาเห็นแบบกับตาเลยอะ
กับตา
ใช่
นัดเจอลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลโอ้โหเผายับเผายับ
นี่นี่นี่
<laughs> เผาใครไม่เผาเลยเผาเนี่ยเผายับโอ้โห
นี่คนเนี้ย นี่ เออ
เผาจนอยากจะเปลี่ยนแบ็คขวาเลย
แต่เขามีความเร็วคล่องตัวมาก
ใช่ได้ข่าวว่าตอนที่เขาเรียนนี่เขาทำวิจัย
อ่ะ
เกี่ยวกับการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้เลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ช่วงมหาวิทยาลัยแล้วก็ก่อนที่จะมาอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่
อืม
แล้วก็โยกมาเป็นไบรตัน
อืม ต้องให้ ต้องให้เทนไปศึกษา
ต้องให้เทนศึกษาบ้าง
อืม
<laughs> ช่วงนี้ผ่านตลอดโอเคงั้นปีกขวาผมขอเลือกเป็นมิโตมะแล้วกัน
โอเคครับ
ใบของไบรตัน ยิงไปฤดูกาลนี้ยิงไป6แอสซิสต์ไป3
อืมก็ใช้ได้นะ
ฟอร์มใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ปีแรก
ใช่เพิ่งมาลงตัวจริงนัดหลังๆด้วยสำหรับมิโตมะ มาในส่วนของตำแหน่งสุดท้ายหลังกันแล้ว
หน้าเป้าเนาะ
หน้าเป้าของคุณ
สไตรเกอร์ ก็
หลายๆคนคงคิดเหมือนคุณไหม
ไปไม่ได้เลยที่จะเป็นคนอื่นนะ
ในแฟนตาซีอ่ะ โอ้โหเลือกกัน <laughs> ยิ่งอยากใส่นะจริงๆอยากใส่
นูนเยส ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นูนเยสแต่ว่าต้องเป็นฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์โหยิง มาปีแรกยิงไป28ลูกแล้วตอนนี้
โอ้โห
ยิงเยอะกว่าที่เล่นอีกอะ จำนวนประตูเยอะกว่าจำนวนนัดอีกอะ
ในแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนี่กดไป5
อืมสุดยอดอ่ะ
แต่โดนเป๊ปคุมกำเนิดไม่งั้นถ้ายิง6นี่ก็จะแซง
อืม
ลิโอเนลเมสซี่ไปได้ละ6ลูกในนัดเดียวในแชมเปี้ยนลีก ใช่
ของคุณคิดเหมือนกันไหม
ฮาลัน จริงๆอ่ะ จริงๆก็อยากจะเลือกเหมือนคุณแหละแต่ว่าผมขอเอียงมาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเลือกเป็นฮาลันเนี่ย3ตัวหน้าผมจะแย่งกันจริง
อืม
ไปซะเยอะ
โอเค
ผมขอเลือกเป็นตัวที่ทำเกมได้แล้วก็ยิงได้
อืม
ก็เป็นแฮร์รี่เคนของสเปอร์
อ๋อ
แม้ว่าปีนี้จะแบบว่า ทีมฟอร์มจะกระท่อนกระแท่นแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวเขายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม
อืม ก็ยังยิงเยอะอยู่นะ
ใช่ปีนี้ยิงไป20แอสซิสต์ไป2
จริงๆน่าจะเป็นดาวซันโวนะถ้าไม่มีฮาแลนด์
เออถ้ามีฮาลันนี่คือนอนมาแหละ
เนาะเออ
ใช่ปีนี้ก็ยิงไป20ลูกเลยซึ่ง สเปอร์ปีนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว
อืม
เพราะว่าตกรอบไปทุกถ้วย แชมเปี้ยนลีกเพิ่งตกมา แล้วก็ในลีกก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ใช่แต่ว่าแฮร์รี่เคนนี่คือ ตัวแบกของสเปอร์เลย
อืม
ฤดูกาลหน้าหวังว่าคงไม่ย้ายไปแมนยูนะครับ <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมของพวกเราทั้งสองคนในมุมมองส่วนตัว
ครับผม อืม
ใช่จริงๆอ่ะมีนักเตะหลายคนอ่ะที่เราคิดว่าฟอร์มดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เลือกเข้ามาอยู่ใน list นี้
อืมใช่
แต่ว่าตอนจบฤดูกาลอ่ะเขาอาจจะ
ไม่แน่นะอืม
ฟอร์มอาจจะแซงขึ้นมาใช่มีหลายคนเหมือนกันที่
ไม่แน่
ท่านผู้ชมก็อาจจะคิดเหมือนกันหรือว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่าทีมยอดเยี่ยมของเราเนี่ยทีมไหนถ้าเอามาเล่นกัน
อืม
เอามา winning กันเลย
เออ
ว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของ Gainfootballclub ด้วยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่า episode หน้าจะมีหัวข้ออะไรมาให้เพื่อนๆได้ติดตาม แล้วก็มาให้รับชมกัน โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับ episode หน้าแล้วก็แขกรับเชิญอาจจะเปลี่ยนหน้าหรือเป็นหน้าเดิม
ครับผม
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
เฮ้ย ไม่เอาผมมาแล้วเหรอ
เอ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปด้วยสำหรับเสื้อสวยๆ ยังไงก็ฝาก ไปสั่งซื้อแล้วก็ติดตามกันได้ในเพจที่แจ้งไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ